สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมก็เจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็มีนะครับเข้ามาอีกแล้วรถตู้ Commuter นะครับ นะคราวก่อนก็จะเป็น ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เหมือนกันนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับออโต้นะครับเป็นเบาะหนัง อ่าสามแถวนะครับเป็นเบาะหนังสามแถวแล้วก็ ตัวรถนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยงานด้วยเกียร์ออโต้นะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับรถสวยมือเดียวนะครับ นะใครที่สนใจก็นะครับสามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ อ่านะฮะก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะนะครับสำหรับออโต้นะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่านะครับไลน์เบอร์นี้นะครับอ่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนนะฮะ พี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้น่าสนใจไงนะครับ อ่ะ นะก็เป็นตัว Commuter นะครับหน้าสั้นหรือว่าโฉมหน้ากันดั้มนั่นเองนะครับ นะตัวนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นะ ไฟหน้าแบบใสๆเลยนะครับ นี่ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับกระจังหน้าก็จะได้เป็นกระจังหน้า นะสีโครเมียมแบบนี้ป้ายทะเบียนสวยนะตัวนี้ป้ายทะเบียนห้าศูนย์ห้าสี่ นะฮะฮอนคู่ฮอนคู่ห้าศูนย์ห้าสี่ นะครับของเรานะนะครับมีไฟแนนซ์นะฮะรองรับในส่วนของการจดทะเบียน ป้ายฟ้าป้ายนอขอป้ายเหลืองต่างๆนะฮะก็สามารถจดได้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ สวยๆดูคมสันต่างๆเดิมๆนะตัวนี้ก็กระจกเขาใส่ฝาครอบสีโครเมียมมาให้นะฮะ นี่นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับเบ้าเปิดนะครับก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับกระจก นะตรงนี้ลายน้ำโตโยต้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะติดม่านมาให้นะฮะรอบคันเลยนะครับ นะ นี่นะฮะตัว sealer ต่างๆเดิมๆนะครับ นะตัวรถตะคงตะเข็บต่างๆนะครับเดิมๆเลย นะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับผม นี่นะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีไม่ผ่านการโกงการแกะมานะครับ อ่าตัวนี้นะฮะคู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับเกียร์ออโต้นะครับนะเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับผม ติดจอ Android มาให้นะครับนะ นี่เลยตัวรถนะครับได้เดิมนะคันนี้ได้เดิมมากนะครับเป็นเบาะหนังสีดำ สามแถวแบบนี้นะครับผมมีจอตรงกลางมาให้นะครับเครื่องเสียงติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นประตูดูดด้วยนะครับนะได้เป็นประตูดูดมีเคาน์เตอร์นะครับ มีปลั๊กนะฮะ ยู เอส บี นะฮะปลั๊กสามตามาให้ดูด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับผม นะค่อนข้างสวยเบาะคือเขาทำสวยมากนะครับ นะตัว น็อตเนิร์ดประตูต่างๆนะครับได้เดิมหมดนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในนะครับ นี่เลยจะมีที่เสียบแบตนะครับ ปลั๊กเสียบทุกที่นะฮะทุกที่แล้วก็ม่านรอบคันนะครับ นะแล้วก็ประตูตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นประตูดูดนะครับ นี่นะฮะประตูดูดแบบปกติเลยนะครับกระจกทุกบานนะครับเป็นโลโก้โตโยต้าหมดเลยนะครับ นะช่วงล่างตัวนี้ก็ทำมาแล้วนะครับ ช่วงล่างเขาทำมาจากนะครับนี่เลย ชุดช่วงล่าง วี ไอ พี นะฮะ Professional by นะครับบุญส่งนะครับอันนี้ทำมาแล้วนะฮะ นี่มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลัง นะครับ เนี่ยตัวรถคือสวยมากนะฮะสวยมากนะครับ อ่ะนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองทักทายมานะครับ นะมีพรมนะครับพื้นพรมมาให้เรียบร้อยนะครับ นะเบาะด้านหลังเนี่ยแถวที่สามเราพับได้นะครับเบาะแถวที่สามพับได้ ภายในเดิมๆนะฮะมีลำโพงไพโอเนียด้านหลังนะครับมาให้นะครับ ตัวซีเลอร์เม็ดอาร์ตนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับก็อยากฝากสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้ออโต้อยู่นะครับก็ติดต่อมานะครับตัวนี้ น่าสนใจนะครับ รถบางๆคมสันสวยๆนะฮะกุญแจรีโมทนะฮะกุญแจรีโมทตัวนี้นะครับสติ๊กเกอร์นะฮะอยู่ครบ นะครับตัวน็อตเนิร์ดต่างๆอยู่ครบนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ เนี่ยเครื่องเสียงเป็นแบบนี้นะครับ นะ สวยๆกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกต่างๆเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวหน้ารถ นะตัวราคานะครับคันนี้เท่ากับคันที่แล้วเลย นะเท่ากับคันที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวผมลงราคาใต้คลิป นะครับ นี่นะครับผม นะดูแอร์เย็นไม่เย็นนะฮะไอ้น้ำขึ้นเลย นะครับน็อตเต่างๆนะครับไม่มีขยับเลย mark โรงงานอยู่ครบ นี่นะครับ อ่ะนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็กริ้งกรางมาได้เลยนะครับ นะมาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ อ่านะครับถ้าชอบไม่ชอบค่อยว่ากันนะฮะจะเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์ได้หมดนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ นะออกได้ทุกอาชีพนะฮะล่าสุดเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับ ลูกค้าก็เอาไปวิ่งนะครับวิ่งงานนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ นะราคาอยู่ใต้คลิปนะราคาอยู่ใต้คลิปนะครับจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลงใต้คลิปให้ นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้ผมมะอิสคานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ